สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่ปรากฏขึ้นในเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็น keyword ของเรื่องเลย ซึ่งถือว่ามี spoil จากของอนิเมะ Final Season ไปไกลมากนะครับจนถึงตอนจบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากลัว spoil ก็ระวังไว้ให้ดีละครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับไอสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับผมในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาจะใช้คำว่าฮิคารุมุคาเดะนะครับมันแปลว่าตะขาบเรืองแสงครับเออซึ่งถือว่าเป็นตะขาบที่มันเรืองแสงเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นไอตัวเนี้ยในภาพฉบับอนิเมะถูกไหมแต่ว่าในส่วนของมังงะเราก็จะได้เห็นว่ามันมีความคล้ายๆหนอนถามว่าไอตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับก็ต้องย้อนไปสมัยที่ยูมิวยังมีชีวิตอยู่นะครับบรรพบุรุษยูมิวเนี่ยตอนนั้นเขามีชีวิตในฐานะที่เป็นทาสของกษัตริย์ฟริตนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ฟริตเขาก็มีการหาว่าใครเป็นคนปล่อยหมูกูไปเออแล้วทีนี้ทุกคนก็เหมือนโบยความผิดไปให้ยูมิวนะครับซึ่งเขาก็เฉลยแล้วแหละว่าไอยูมิวนี่แหละเป็นคนปล่อยหมูไปเองนะครับเพราะว่ายูมิวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเด็กสาวผู้น่าสงสารคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะโดนตัดลิ้นเนาะเป็นทาสที่โดนตัดลิ้นแล้วก็เหมือนจะเป็นใบ้แล้วก็ถูกแบบบูลลี่ตลอดเวลาความเป็นทาสในสมัยแบบโอ้โหสมัยนั้นน่ะมันก็พอจะเดาได้ว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหนนะครับแล้วพอยูมิวเนี่ยถูกแบบว่าทุกคนชี้ว่าเป็นคนปล่อยหมูไปปุ๊บยูมิวก็ต้องหนีตายครับผม เออคือกษัตริย์ฟิตเนี่ยบอกให้ออกไปไหนก็ไปเลยไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปล่อยหมาปล่อยคนตามล่ายูมิวนะครับแล้วยูมิวเนี่ยหลุดเข้าไปที่ต้นไม้แห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นต้นไม้ในป่าพฤกษายักษ์ที่มันมีแบบหลุมอะไรลงไปข้างล่างอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยยูมิวก็เหมือนร่วงลงไปแล้วก็ได้ไปเผชิญกับไอตัวปรสิตนะครับไอตะขาบเรืองแสงตัวนี้นะซึ่งไอปรสิตตัวเนี้ยมันก็เกาะเข้ากับตัวของยูมิวครับผมแล้วกำเนิดเป็นพลังไททันกำเนิดเป็นไททันตัวแรกของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วพอไททันตัวนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นปุ๊บไททันตัวนี้ก็มีการแบบว่าอาละวาดเล็กน้อยนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยกษัตริย์ฟิตก็เหมือนกับว่าฉวยโอกาสไงว่าเฮ้ยยูมิวมันเป็นทาสของเราแล้วมันมีพลังแบบนี้อยู่เราจะใช้พลังนี้ในการที่จะรุกรานชาวบ้านไปทั่วอะไรอย่างนี้แล้วกษัตริย์ฟิตก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วพอกษัตริย์ฟิตทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็มีการบุกนู่นบุกนี่นะครับผมจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เหมือนยูมิวอ่ะเขาต้องเอาตัวมาปกป้องกษัตริย์ฟิตจากทหารนายหนึ่งที่ขว้างหอกใส่กษัตริย์ฟิตนะครับตอนนั้นยูมิวโดนหอกเสียบเข้าไปแทนที่กษัตริย์ฟิตจะเป็นห่วงเป็นใยนะแต่กษัตริย์ฟิตบอกว่าโอ้ยูมิวคนอย่างเธอนะมันไม่ตายแค่นี้หรอกจงลุกขึ้นมาเพื่อสานหน้าที่ของเธอต่อไปอะไรเงี้ยเออเขาก็มีการพูดกับยูมิวแบบนี้เห็นได้เลยว่ากษัตริย์ฟิตนั้นไม่เคยเห็นยูมิวเป็นคนรักหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนทั่วๆไปเลยอะไรเงี้ยมีความโหดเหี้ยมมีความทารุณมีความเย็นชาอะไรเนี้ยกับยูมิวมากมองยูมิวเป็นแค่ทาสคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแม้ว่ายูมิวจะมีพลังแบบมหาศาลขนาดเนี้ยเธอก็ยังเลือกที่จะฟังจะเชื่อฟังกษัตริย์ฟิตอยู่นะครับ คือพอไปมาเนี่ยมีกษัตริย์ฟิกก็มีเป็นธิดาสามองค์เนี่ยกับยูมิวเนาะแล้วทีนี้อ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยูมิวเนี่ยกำลังจะตายไปแล้วตอนนั้นกษัตริย์ฟิตเขามีความคิดว่าเฮ้ยไม่ได้พลังไททันนี้ต้องได้รับสืบทอดต่อไปก็เลยให้ธิดาทั้งสามคนเนี่ยกินยูมิวฟิตเข้าไปนะครับซึ่งคนที่กินเข้าไปเนี่ยก็คือจะมีมาเรียโรเซ่ชีน่านะครับชื่อคุณคุณไหมอ่าชื่อของกำแพงสามชั้นที่อยู่บนเกาะพาราดีนั่นเองนะครับคือพอทั้งสามคนเนี่ยกินยูมิวฟิตเข้าไปก็ได้รับพลังไททันนะครับพอได้รับพลังไททันเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับไอ้พลังเนี่ยมันต้องถูกมีการสืบทอดต่อไปเรื่อยๆด้วยการกินน้ำไขสันหลังของผู้ถือครองนะครับโดยที่ยูมิวเขาถือครองพลังไททันจากที่ได้รับจากไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวเนี้ยได้รับมาปุ๊บก็พลังไททันมีหนึ่งเดียวใช่ไหมพอมาเรียโรเซ่แล้วก็ชีน่ากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็แตกออกเป็นสามพลังแล้วเหมือนกับว่าของสามคนเนี่ยก็ถูกทำให้แตกออกอีกเป็นสามพลังนะครับหนึ่งคูณสามแล้วก็คูณสามเข้าไปอีกก็จะกลายเป็นเก้าพลังนะครับนั่นเป็นที่มาของการกำเนิดพลังไททันทั้งเก้านะครับซึ่งต้นตอเนี่ยมันมาจากร่างของยูมิวที่มีตะขาบเรืองแสงตัวเนี้ยมีการเกาะติดอยู่นะครับซึ่งผมเนี่ยพอเห็นไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวเนี้ยมันมีบทบาทในเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็เริ่มมาตีความใหม่นะว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ Attack on Titan เนี่ยเราเคยคิดว่ามันเป็นแนวแฟนตาซีมาตลอดเลยนะครับก็คือมีพวกแบบคนยักษ์ใช่ไหมออกล่าคนกินคนอะไรพวกเนี้ยเออมันเป็นแนวที่แบบว่าเฮ้ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีที่มาที่ไปแต่ว่า มันมีการมองอีกมุมหนึ่งได้นะครับว่าไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวเนี้ยเอ้ยถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตยุคโบราณที่อยู่ๆมาเกาะติดกับมนุษย์โดยบังเอิญปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นการสร้างสรรค์ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาใหม่ทำให้ยูมิวกลายร่างเป็นไททันได้เออคือมันเหมือนกับเป็นแนววิทยาศาสตร์แนวไซไฟจะมองแนวเนี้ยก็ยังได้เหมือนกันนะครับคือถามว่าถ้าถ้าเรามองอย่างพวกแบบหนังแนวแนว Resident Evil ใช่ไหมหรือพวกแบบอ่าพวกแนวที่แบบเอเลี่ยนเนี่ยถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะในแง่ที่ว่าโลกใบนี้มันมีที่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้แล้วพอวิทยาศาสตร์ไปจับต้องได้ปุ๊บมันก็เกิดขึ้นเออมันจะไม่ใช่แบบแนวเหมือนเวทมนต์แบบว่าแนวแบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แม่มดน้อยโดเรมีอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นเรื่องของเวทมนต์ที่มันแฟนตาซีจ๋าเลยเออคือพอไอ้ตะขาบตัวนี้มันปรากฏตัวขึ้นมาก็อย่างที่บอกว่าทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยที่จริงหนังเรื่องนี้จะมองเป็นไซไฟก็ได้แต่ว่า <laughs> ขอมองเป็นแฟนตาซีละกันเพราะว่าที่จริงมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้จะหาดูง่ายๆในยุคนี้ <laughs> อะไรเงี้ยเออคือมันเป็นมันเหมือนเป็นหนอนตัวนึงอะเนาะที่แบบเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในบรรพกาลมาแล้วอยู่ๆมาเจอกับยูมิวโดยบังเอิญนะครับซึ่งต้องบอกว่าในแง่ของการเล่าขานของตำนานชาวเอลเดียนะครับจะบอกว่ายูมิวเนี่ยเขาได้ไปทำพันธสัญญากับปีศาจตนหนึ่งถูกไหมเนี่ยมันเป็นมุมที่เราให้มองเห็นว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นแฟนตาซีว่าเฮ้ยยูมิวเนี่ยเขาได้รับพลังไททันมาด้วยปัจจัยที่บอกว่าไปทำสัญญากับปีศาจหรือไม่เออมันก็ดูแบบอลังการดีนะแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันก็คือความเป็นจริงครับยูมิวเนี่ยเขาไม่ได้รับไม่ได้ไปไปไปทำสัญญากับปีศาจที่ไหนหรอกแต่ว่าเขาอ่ะบังเอิญได้รับพลังไททันตัวนี้มาก็เท่านั้นเองนะครับแล้วพลังไททันเนี่ยต้องบอกว่ามันก็อยู่คู่โลกมาตั้งแบบหลายร้อยปีนะครับแปดเก้าร้อยปีใช่ไหมแล้วมันก็ถูกสืบทอดมาเรื่อยๆโดยที่ในระหว่างที่พลังไททันได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็ถูกกระจายออกไปนั่นน่ะ มันถือกำเนิดโลกอีกใบหนึ่งขึ้นมา นั่นคือโลกที่เรียกว่าพิกัดนะครับ โลกพิกัดเนี่ยยูมิวก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยถูกกินแล้วก็ตายไปแล้วเนี่ยได้มาอยู่ในโลกนี้นะครับ พอได้มาอยู่ในโลกนี้ปุ๊บเนี่ยเธอก็เหมือนกับว่าส่งไททันออกไปสู่โลกแห่งความจริงเออตรงนี้แหละผมมองว่ามันเป็นแฟนตาซีได้ <laughs> เพราะว่าการที่ยูมิวเนี่ยเขาผลิตไททันจากที่นี่ไปแล้วก็ส่งออกไปในโลกแห่งความเป็นจริงส่งยังไงครับ ถ้าเราอ้างอิงจากคำพูดของซีกที่ตอนเล่าให้พวกชาวเอลเดียฟังพวกเกาะพาราดีฟังเนาะพวกอ่าเล่าให้เรียวฟังด้วยอย่างเงี้ยซีก็จะบอกว่าเวลาที่เขาตะโกนปุ๊บเนี่ยคนที่ได้รับน้ำไขสันหลังของเขาไปจะบึ้มกลายเป็นไททันคือเหมือนกับว่าพลังถูกส่งไปที่พิกัดแล้วพอเสร็จปุ๊บพิกัดนั้นก็เหมือนส่งไททันกลับมาบนโลกนี้อ่านี่ผมตีความจากที่ซีกเล่าให้ฟังนะภาพมันจะประมาณนั้นเลยนั่นหมายความว่าสมมติตัวผมเนี่ยเป็นชาวเอลเดียแล้วผมได้รับน้ำไขสันหลังมาแล้วผมกำลังจะกลายเป็นไททันเนี่ยนั่นหมายความว่าไอ้ตัวตนของผมเนี่ยถูกส่งไปที่โลกพิกัดหายไปเลยในโลกพิกัดก็คือโลกพิกัดมันก็คล้ายๆกับมิติที่ว่างเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบมีมีมีเสาแสงอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะแต่ว่าผมถูกส่งไปอยู่ในโลกนั้นละเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ไททันก็ถูกส่งออกมาให้โลกความเป็นจริงผมก็กลายเป็นไททันเออภาพมันจะประมาณนั้นนะครับ <laughs> หวังว่าจะเข้าใจกันนะอ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้โลกใบนี้มันก็อยู่มาเรื่อยๆนะครับจากคำเล่าขานที่ได้ฟังจากซีกที่คุยกับอาร์มินเนี่ยซีกบอกว่าโลกใบนี้มันคือโลกแห่งความแบบที่ไร้กาลเวลาไร้มิติเราสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกนี้ไปได้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากตัวเนื้อเรื่องแล้วนะครับไอ้หนอนดึกดำบรรพ์ตัวเนี้ยไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวเนี้ยครับมันต้องการที่จะสร้างโลกที่ไร้ซึ่งความตายครับผมคืออันนี้ผมจะบอกว่าไม่รู้นะผม <laughs> ผมอ่ะดันไปอ้างอิงจากอ่าตัวของเรื่องโปเกมอนนะครับเรื่องโปเกมอนเนี่ยมันจะมีการสร้างเรื่องของ วิติเรื่องของเวลาเรื่องของความตายเรื่องของชีวิตแล้วก็สร้างอะไรออกมาเป็นโลกใบนี้นะครับแต่ว่าไอ้หนอนตัวเนี้ยไอ้ปรสิตตัวเนี้ยมันพยายามที่จะสร้างโลกที่ไม่มีอะไรเลยคือเหมือนกับว่ามีชีวิตชีวิตหนึ่งอยู่ในนั้นแล้วก็เป็นนิรันดร์อะไรประมาณนั้นนะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ยอามินก็บอกว่าเฮ้ยชีวิตคนน่ะมันต้องมีความรู้สึกมันต้องมีประสบการณ์มันต้องมีอะไรต่างๆมากมายที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันกับคนที่เรารักสิอะไรเงี้ยพออามินพูดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยซีก็เหมือนได้สติว่าอ๋องั้นก็หมายความว่าการที่อยู่ในโลกพิกัดเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตาใช่ไหมเออก็ได้ข้อสรุปตัวนี้ก็คือว่าซีก็เลยยอมที่จะช่วยเหลืออามินณตรงนั้นนะครับอันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดนะแต่ว่าให้เห็นว่าโลกของพิกัดเนี่ยมันคือโลกโลกใบหนึ่งอ่ะที่ไม่มีกาลเวลาเดินไป แล้วก็ไม่มีเรื่องของมิติอะไรให้เราแบบมองเห็นสิ่งนู่นสิ่งนี้สิ่งนั้นแล้วบางทีก็มีอะไรจากความทรงจำหลุดมาในโลกนี้บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นโลกแบบนั้นนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นพลังของไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวนี้นะครับที่มันทำตรงนี้ได้นะครับแล้วเราได้เห็นตะขาบเรืองแสงโผล่ขึ้นมาในเนื้อเรื่องเนี่ยจัดๆเนี่ยก็คือตอนที่ศึก ชิกันชิน่านะครับตอนนั้นที่ไรเนอร์มานะเราจะได้เห็นว่าอนิเมะของ Final Season ใน Netflix ที่เราเห็นที่เราดูตอนเนี้ยตอนท้ายมันจะจบด้วยคำว่าอะไรครับเข้ามาเลยไรเนอร์ใช่ไหมที่เอเลนแบบท้าไรเนอร์ซึ่งไรเนอร์ก็อยู่บนเรือบินนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ศึกมันจะเริ่มหลังจากนั้นแล้วพอตรงนั้นน่ะเราจะได้เห็นว่ามีกาบิเนี่ยเขาใช้ปืนยิงหัวเอเลนขาดครับผมฉากหนึ่งนะก็คือหลังจากการต่อสู้กับไรเนอร์จบไปเนี่ยไอตอนนั้นน่ะเอเลนกับซีกจะพยายามสัมผัสตัวกันแล้วก็กาบิเนี่ยเขาเอาปืนยิงก่อนพอปืนยิงเสร็จปุ๊บหัวเอเลนหลุดพอหัวเอเลนหลุดปุ๊บเนี่ยไปสัมผัสกับซีกปุ๊บเนี่ยพอหัวเอเลนสัมผัสกับซีกปุ๊บปึ๊บตรงนั้นแหละครับพลังของพิกัดก็เริ่มทำงานเพราะว่าด้วยเงื่อนไขที่มันบอกว่าถ้าผู้ที่สืบทอดสายเลือดกษัตริย์สัมผัสกับผู้ที่ถือครองพลังของไททันบรรพบุรุษเนี่ยมันทำให้พลังตรงนี้สามารถทำงานได้และเอเลนกับซีก็เข้าไปอยู่ในโลกพิกัดตรงนั้นนะครับแล้วตรงนั้นน่ะกาบิก็บอกว่าเขาอะเหมือนกับว่าเห็นมีตัวอะไรไม่รู้งอกออกมาจากหัวเอเลนเออซึ่งไททันโครงกระดูกของเอเลนนั่นแหละเหมือนเป็นอีกร่างอวตารหนึ่งของไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวนี้นะครับคือนึกภาพดิไททันที่จริงมันก็เดินเหมือนคนถูกปะเดินสองขาแต่ว่าไอ้ไททันตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นโครงกระดูกแล้วโครงกระดูกอ่ะไอ้ตรงเขาเรียกว่าปลายๆมันเป็นแบบคล้ายๆเป็นแหลมๆใช่ไหมมันก็เหมือนกับก้าวเดินไปมองไปแล้วมันก็เหมือนตะขาบเดินไปเดินไปนะครับนั่นน่ะคือเหมือนกับเป็นร่างที่ถ้าเกิดว่าเราดูจากในเรื่องผมใช้คำว่าเป็นการย้ายร่างจากยูมิวไปหาเอเลนครับคือการสัมผัสตัวของซีกับเอเลนเนี่ยมันทำให้เหมือนไอ้ตะขาบเรืองแสงที่อยู่ในโลกพิกัดเนี่ยมันโผล่มาในโลกความเป็นจริงได้อีกครั้งหนึ่งเออก็คือเหมือนมันย้ายร่างจากยูมิวที่อยู่ในโลกพิกัดมาอยู่กับเอเลนนะครับแล้วไอ้ปรสิตตัวเนี้ยมันก็ก้าวเดินไปพร้อมกับเอเลนนะครับที่อยู่ในร่างของที่เป็นโครงกระดูกครับผมหรือที่เรียกว่าไททันจู่โจมที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรด <laughs> อะไรอย่างนั้นไปนะครับแล้วถามว่าไอ้ปรสิตตัวเนี้ยมันถูกกำจัดได้ยังไงนะครับมันถูกกำจัดได้โดยที่ว่า ตอนนั้นอามินแปลงร่างระเบิดบึ้มแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ปรสิตตัวนี้มันยังไม่ตายแล้ววิธีการที่กำจัดปรสิตได้เนี่ยคือต้องฆ่าเอเลนครับผมเออแล้วคนที่ฆ่าเอเลนก็คือมิคาสะครับตอนนั้นก็คือว่าทุกคนรู้แล้วว่ามันสิ้นหวังแค่ไหนเอเลนตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ากลายเป็นไททันยักษ์ที่ต่อสู้กับอามินแล้วการที่จะทำให้ ทุกคนรอดชีวิตได้ตอนนั้นก็คือมิคาสะต้องฆ่าเอเลนเท่านั้นเออแล้วรีวายก็ช่วยเต็มที่อามินก็ต่อยกับเอเลนแล้วมิคาสะก็เข้าไปตัดหัวเอเลนในปากของร่างไททันเอเลนนะครับเออทุกอย่างตรงเนี้ยหายไปปุ๊บเนี่ยพอเอเลนตายปุ๊บไอ้ปรสิตตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับสลายไปนะครับไม่มีการพูดถึงอีกเลยก็แล้วพลังไททันก็หายไปจากโลกนี้นั่นหมายความว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือตอนที่ถ้าเราดูถ้าเราดูในมังงะครับเอเลนเนี่ยเหมือนหัวเขาจะมีกระดูกเชื่อมติดอยู่กับหัวเขานะเออแล้วพอเหมือนกับตัดตรงนั้นไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดอ่อนเป็นหัวใจของไอ้ปรสิตเรืองแสงตัวนี้เออแล้วพอตัดเสร็จปุ๊บไอ้ปรสิตเรืองแสงตัวนี้มันก็สิ้นฤทธิ์นะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นน่ะไอ้ปรสิตเรืองแสงตัวเนี้ยมันแสบมากเลยนะมันน่ะทำมันใช้เหมือนกับไอควันของมันน่ะทำให้ทุกคนกลายเป็นไททันนะครับโอ้ตอนนั้นคือแบบโคตรสิ้นหวังอะเออทุกคนจะตายไหมนี่หรืออะไรไงเออแต่ว่าพอไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวนี้มันตายไปปุ๊บอ่ะทุกคนก็กลับมาเป็นมนุษย์ happy ending กันไปนะครับเอออันนี้ก็เหมือนเป็นการเล่าให้เห็นนะว่าภาพรวมของไอ้ตะขาบเรืองแสงตัวเนี้ยมันเป็นยังไงคือต้องบอกว่ามันคือ last boss อะของเรื่อง Attack on Titan เลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าไอ้ last boss จะเป็นตัวนี้ได้นะโอเคก็ถือว่าเป็นการ เล่าให้ฟังแล้วกันว่าไอ้สิ่งมีชีวิตตัวเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเนาะแล้วก็ความสามารถของมันนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับการที่มันถึงกับสร้างมิติมิติหนึ่งขึ้นมาได้เลยเงี้ยเออต้องถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าพูดถึงแล้วก็เป็นตัวที่แบบสำหรับผมนะถือว่าน่าจดจำมากในฐานะที่เป็นตัวละครของ Attack on Titan นะครับไม่ใช่ตัวละครเนี่ยเรียกว่าเป็นมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่แบบแม่สุดยอดปรากฏตัวขึ้นมาแล้วแบบ <laughs> มันมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่อะไรเงี้ยพวกไททันเกิดมาจากไอตัวนี้เนี่ยนะอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะก็เป็นการเล่าให้ฟังประมาณนี้ละกันนะครับใครมีประเด็นข้อสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะเออเดี๋ยวถ้าเห็นผมเห็นแล้วผมจะไปตอบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ